I dare you.
สวัสดีค่ะ วันนี้ฝรั่งก็จะมาต้มข่าไก่นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะพาไปชมนะคะทุกคนตามมานะคะ เขาก็จะไม่ทำเหมือนป้านุชนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เอาออยใส่นะคะทุกคน อืม แล้วก็เอาไก่เข้าไปคั่วนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ อืม แล้วก็มีส่วนผสมทุกคนนี่อะไร <laughs> เขาเอาข่าข่าที่ตากแห้งเนาะข่าตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะทุกคน เอามาต้ม อืมหอมมากทุกคน อืมหอมลูกตะกอด อันนี้ก็เป็นเห็ดกระป๋องนะคะทุกคน เออเห็ดกระป๋องเนาะ
Pumpkin อยู่
ฮะ
Pumpkin อยู่
ความปิ้งยุ่นน่ะ
Mm.
<laughs> เห็ดเห็ดกระป๋องทุกคน
Och corn.
แล้วก็ อะไรนะคอนไม้
Majs.
ไม้ ไม้คลอน อ่า เป็นข้าวโพดนะคะทุกคนข้าวโพดเนาะ แล้วก็เป็นน้ำซุป เป็นน้ำซุปของต้มข่าไก่นะคะ จะมีพริกใส่ด้วยเนาะทุกคน อืม
Little pepper.
อืมนี่เป็นเผ็ด เขาก็จะคั่วไก่ให้สุกนะคะทุกคน เอ่อคั่วให้แห้งเนาะ อ่า คนละสูตรกับป้านุชนะคะทุกคนค่ะ คนละสูตรกันเนาะ อ่า เดี๋ยวป้านุชก็จะทำให้ดูใหม่นะคะทุกคน เอ่อ คนละสูตร ต้มข่าไก่ของฝรั่งทำวันนี้เนาะทุกคน ตามมานะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน นางก็เอาข้าวโพดใส่แล้วเนาะ หมดแล้วเอ็มติ
Yeah, empty. And corn here, empty here.
อืม หมดแล้ว เดี๋ยวก็จะเอา
Mm.
มะเขือเทศใส่นะทุกคน
Mm.
มะเขือเทศ
After, after. Yeah.
after after <laughs> มะเขือเทศหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ใส่ใบมะกรูด ใบข่านะคะทุกคน เดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นางก็จะปรุงเครื่องแล้วนะคะทุกคนค่ะ ปรุงเครื่องอ่ะ ตอนนี้ก็ตั้งโต๊ะแล้วนะคะทุกคน เออ ยังไม่ได้ก็เสร็จแล้วจ้าทุกคน
ตอนนี้
นางก็เอามะเขือเทศใส่ไปแล้วนะคะ แต่ไม่ใส่ชูรสเนาะ นางบอกว่า ใส่ชูรสแล้วเขาเนอะเขาแบบว่าคอแห้งอ่ะทุกคน เออ เขาไม่ใส่นะ ก็จะไม่ใส่ชูรสนะคะทุกคน รสดีก็ไม่ใส่เนาะ แล้วแต่เขาจะทำนะทุกคน เออ แล้วแต่เขาเนาะ ป้านุชไม่ว่าทานได้นะทุกคน เพราะว่าแกงเลียงเห็ดเมื่อวานของป้านุชก็ยังอยู่นะ แต่ก็ป้านุชก็ต้องชิมของเขาด้วยนะทุกคน เออ เดี๋ยวแกจะน้อยใจไงทุกคน <laughs> เดี๋ยวทามาทานข้าวกับป้านุชนะคะ ทุกคนขาตามมานะคะ ทุกคนมาทานข้าวด้วยกันเนาะ เสร็จแล้วจ้า เพื่อนๆจ๋า มานะคะ มาทานอาหารกับป้านุชนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เสร็จแล้วทานได้ อืม ต้มข่าไก่ยั่วๆนะ ฝรั่งทำนะทุกคน อ่ะ นี่นะ ตักคนละถ้วยเลย เนาะ เขาก็จะไม่ทานข้าวนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ของป้านุช ก็จะทานซุป ก่อนเนาะ เออ ซุปต้มข่าไก่นั่นแหละทุกคน แล้วก็มีแกงเลียงเห็ดนะทุกคน แกงเลียงเห็ดเมื่อวานยังอยู่เนาะ แล้วของป้านุชก็มีข้าวด้วยนะคะ ทุกคนต้องทานข้าวด้วยเนาะ คนไทยลืมไม่ได้นะ ไม่ขนมปังเนาะ ไม่ทานขนมปังเนาะ ขนมปังตอนตอนเช้า แต่ป้านุชไม่ค่อยทานขนมปังไงทุกคน เออ ตอนเช้าก็จะมีกล้วยนม อืม ประมาณนั้น แล้วก็แอปเปิลนะ ก็จะทานแบบนั้นนะทุกคน เออ อันนี้ตอนวันกับตอนเย็นมื้อเดียวกันนะคะ ทุกคนขา มาทานข้าวกับ มาทานข้าวกับป้านุชนะคะ ทุกคนจ๋า มาจ้ามาจ้า ต้มข่าไก่ยั่วๆอีกแล้วจ้า เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย รักนะ
I dare you to fix me.